เหมือนหัวใจ ไม่เหลือใจ พูดคำเดียวคือเธอจะไป เท่านั้นเหมือนง่ายได้ เหมือนหัวใจ ไม่เคยใช้คำว่ารัก ด้วยกัน ฉันทำผิดที่ใด ได้แต่ถามตัวเองอย่างนั้น ไม่เคยจะไม่รักเธอสักวัน แต่กำลังจะต้องร้องไห้ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เธอรู้ฉันอยู่ไม่ไหว โลกคงแตกสลายนาทีที่ไม่เหลือเธอ คนที่รักที่สุด คนที่รักเสมอ หมดชีวิตที่เห็นเมื่อใดก็เป็นของเธอ อย่าไปจากตรงนี้ อย่าไปจากคนนี้ ฉันกลัว ฉันกลัวพรุ่งนี้ จะไม่มีแรงหายใจ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม